โอเค เอาเลย เอ้า สีอะไรล่ะ Turbo จะระบายสีอะไร สีเขียวเหรอ
ใช่
อ่ะระบายเลย
ทำไมสีนี้อ่ะ
โอเค เอาเลยอ่ะ ระบายให้เห็นหน่อยนะ ระบายให้ดูหน่อยนะว่าหน้าตา
แต่เราไปสีเขียวไว้นี่อ่ะ
โอเคได้ ระบายต่อ ระบายอันนี้ให้เสร็จก่อนแล้วก็ค่อยไประบายด้านบน มา ระบายดอกบัวให้เสร็จก่อน
อยากอยากเขียนสี่เหลี่ยมอ่ะ
ระบายสี
อันนี้อันนี้ใช้ไปอ่ะ
ฮะ อันนี้เชฟอะไรอ่ะ เชฟเป็นอะไร
Rectangle หรือเปล่า
ใช่ครับ อ่ะเร็ว
Rectangle เขียนเขียน
Turbo ระบาย
rectangle ให้หน่อย
Turbo ระบายดอกบัวให้เสร็จก่อน
เว้ย
ระบายดอกบัวให้เสร็จ เอ้ยระบายระบายดอกบัวให้เสร็จก่อน
ช่วย
นั่งนั่งระบายสีดอกบัว
ช่วยเจ้าว่ามันแบบ
เร็วเร็วหมอมากำลังถ่ายวิดีโอ Turbo อยู่ว่าจะถ่ายว่าว่า
เอาเอาเอา
Turbo ระบายสีอยู่นะ
อยากอยากระบายสีตรงนี้
อ่ะเร็วเร็วไม่ระบายตรงนี้แหละเร็วเร็วให้เสร็จ
อยาก
เร็วเร็วสิเห็นอยู่นี่
อยากลงอ่ะ ฮัลโหล
Turbo ระบายให้เสร็จ
ฮัลโหล
ระบายให้เสร็จก่อน
ขอให้ดู
Turbo ครับ
ขอให้ดู
ไม่ไม่ไม่เก็บก่อนระบายให้เสร็จ
ถามว่าอยากระบายสี อยากอยากระบายสีด้วยระบายให้ระบายสีด้วยนะ
อืม อ่ะระบายให้เสร็จ
Yeah, Mommy, I gotta want to get car.
สีอะไร
สีเขียว สีเขียวอ่ะ No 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 ใครจะชนะนะ
Turbo ระบายก่อนเลย เดี๋ยวมาม่าจะได้รอระบายอัน ว้าวอ่ะเร็ว ระบายให้เสร็จ
นิดนึง เจ็บ
สวยไหม Turbo ระบาย ต่อไป Turbo จะระบาย น้ำ
หรือไม่
น้ำสีอะไร
อยากเขียนต่อไปนี้
โอเค อ่ะ งั้น อันนี้นะคะ คือเขาบอกว่าให้ระบายสีภาพเด็กที่ปฏิบัติตนเหมาะสม คนไหนทำถูกต้องบ้าง คนนี้ทำถูกไหม ยืนบนชิงช้าได้ไหม ไม่ได้ so dangerous ใช่ไหม
ใช่
มันอันตราย อันนี้ วิ่งขึ้นทางนี้ได้ไหม ไม่ได แล้วสไลด์ลงมาได้ไหม ได้ดิสไลด์ลงมาได้สไลด์ปกติ แล้วอันเนี้ยนั่ง นั่งบนม้ากระดกได้ไหม ได้นั่งได้ครับ นั่งบนม้ากระดก อันนี้ยืนบนม้ากระดกได้ไหม ยืนไม่ได้นะ มันอันตรายรู้ไหม
มันจะเลยนะ
มันจะหล่นนะสิ
มันจะวน
มันจะหัวทิ่มเลย
วน มันจะหัวที่มันโบลิ่งเป็น circle เหรอ
ใช่ มันจะหัวทิ่มลงมา
เหมือน circle เหรอเหมือน
โอเค
circle เป็น wheel เหรอ
ใช่ มันจะเจ็บหัว
When wheels on the bus go
หัวมันจะเนี้ย หัวมันจะเป็นสีแดง
round and round, round and round, round and round. The wheels on the bus go round and round all through the town. Forgot this one.
โอเค แล้วอันเออ คนนี้เขาเขาเล่นชิงช้าอยู่ เขานั่งเล่นชิงช้าถูกไหม
ถูก
โอเค
อะไร
ระบายสีคนที่เล่นแบบถูกต้องนะ
อันนี้
โอเคไหม ใครบ้างนะเล่นแบบถูกต้องอ่ะ
อืม
คนนี้เหรอ สองคนนี้ใช่ไหม
ใช่
โอ้แล้ว
หัวสีอะไร
หัวสีอะไร
สีดำ
สีดำเหรอ โอเค อ่ะ
มีสีดำมันเดียว
มีสีดำมันเดียวเหรอ
ไม่ใช่
นี่ไงนี่เปล่า
ไม่ใช่
ใช่ไหม โอ
ไม่ใช่เหร้อ
ย มีสีดำเยอะจังอะนี่ด้วยเหรอ ใช่ป่ะ
ใช่เหรอ
เออใช่ นี่เหมือนเป็นสีน้ำตาลเลยอะ
เอ๊ะ สีน้ำตาล
เออ
สีน้ำตาลดำเหรอ
เออ ใช่น้ำตาลดำอ่ะเร็วมาระบายสีกัน น้องคนนี้เล่นแบบถูกต้อง
อันนี้ไม่เอา
ไม่เอา แล้วใส่ชุดสีอะไรอะ
เชียวเชียวน้ำมัน
ใส่ชุดสีอะไร
ใส่หูสีเขียวที่โรงเรียนน่ะ
อ๋อ โอเค ชุดสีเขียวใช่ไหม
ใช่
ชุดพละใช่ไหม
ใช่ที่มันเป็นโรงเรียนน่ะ
โอเค ชุดพละมาเร็วๆใส่ชุดหมาม่าด้วยอะ
The world to be his out in the whole world.
อ้าวระบระบายสิ โอ้ คู่
That's cool,
อืม
too.
ว้าว
ขาสีขาสวยโอ้รองเท้าสีฟ้า
รองเท้าสีฟ้าอ่ะมา
ไม่ใช่รองเท้าสีดำที่มันที่มันเป็นสไปเดอร์แม
รองเท้า โอ้
น
อ่ะ
มันสไปเดอร์แมนของเธอเลยอ่ะ
เออ
ให้มันสวยๆ
อืมระบายให้มันสวย
It's a beetles now. It's a beetles. It's a beetles.
ๆโอ้เยี่ยมมากเลยแล้วต่อไปใครดี ต่อไปใครดี
อืม
ต่อไปเป็นคนไหนดีคะ
อืม
<laughs> ต่อไประบายคนไหนดี คนนี้ หรือคนนี้ คนนี้อ๋อสองคนนี้เหรอ นิชาหรือเปล่า
วิชา
นิชากับใคร
กับโฟกเหรอ
โฟกเหรอ ใช่โฟกใช่ผู้หญิงเหรอ
ไม่ใช่
นิชากับสุครีมหรือเปล่า
ใช่นะ
เออ
You forgot Sukim.
เออ อ่เอาเลย
สุครีม
อืมอ่ะระบายสีสุครีมหน่อยระบายสีสีดำหน่อย
We have ครีม ซีครีมแล้วก็บิ๊กบูแล้วก็แล้วก็ฟอกแล้วก็แล้วก็ดิชาแล้วก็ทบ
โอเคอ่ะระบายสีหน่อยระบายสี
Big go big go Hot Wheels
ระบายสีผมสุครีมหน่อยผมสุครีมสีอะไร
ไหน
นี่ไงคนเนี้ย โอ้โหแล้วชุดสุครีมสีอะไร
อะไร อะไร
ชุดชุด
คุชชีสีชมพู
สีชมพูเหรออ่ะ
ที่กลับบ้านน่ะ
อ๋ออ่ะ
กลับบ้านที่ที่ที่เป็นแบบ
อ่ะ
ที่ทบ ที่ทบเห็นสีชมพูมันเป็นดีดีที่ที่เป็นเฮลิคอปเตอร์
โอเค อ๋ออ่ะ
ที่
อ่ะสีชมพูกันทาสีชมพูกัน
มันเยอะหรอ
ใช่มีสีชมพูเยอะเลย
มันมีของป๊าป๊า เอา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 สีชมพูของป๊าป๊าไว้อะ อะไร ดู ขอทิ้งได้ไหม ขอทิ้งให้
ไปทิ้งตรงนู้นเอาไปทิ้งตรงนู้น
ไหน
ต้องเปิดฝานี่ก่อนเปิดฝาเพนกวินก่อน